เสร็จหรือยังจ้าหนูดาว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ดาวร้องไห้เหรอจ๊ะ ทำไมครัวถึงเป็นแบบนี้
หนูซุ่มซ่ามเองค่ะคุณแม่ หนูซุ่มซ่ามเอง หนูขอโทษ
โอ้ ไม่เห็นเป็นไรนี่จ๊ะ หนูทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่เห็นต้องร้องไห้เลยลูก เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราโทรสั่งอาหารอย่างอื่นมาทานกันนะจ๊ะ ส่วนของพวกนี้เดี๋ยวให้ชื่อมาเก็บก็ได้จ้ะ นะ
แต่หนูอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานจริงๆนี่คะ หนูไม่อยากอยู่เฉยๆอะหนูอยากจะทำอะไรที่ตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่บ้าง หนูขอโทษนะคะ
ดาว หนูไม่ต้องทำอะไร พ่อกับแม่ก็รักหนูแล้ว เราสองคนดีใจที่ หนูมาอยู่ใกล้ๆในบ้านนี้ แล้วก็เรียกเราสองคนว่า พ่อกับแม่ แค่แค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้วจ้ะ นะ
แม่
คนต่อไปเชิญค่ะ
โอ้ยเกือบจะได้งานอยู่แล้วเชียว ฉันไม่น่าจะไอออกมาเลย ไอ้ผู้จัดการมันเลยจับได้เลยว่าฉันป่วยอะ แล้วทีนี้จะเอาเงินที่ไหนยังก็ไม่รู้ไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครเขาอยากจะรับอะ
เอาเอานะเอานะใจเย็นๆแต่พี่ หางานไปเรื่อยๆเราต้องได้สักที่หนึ่งล่ะ
โอ้ยเราสมัครมาตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยนะนี่เราชวดมาเจ็ดแปดที่นะ คิดว่าฉันควรจะมีความหวังอยู่ไหมเนี่ย
เอาเถอะนะอดทนกันหน่อยแล้วกันฉันว่าโชคชะตามันต้องเข้าข้างเราบ้างล่ะ ต้นมาพอดีเลย เดี๋ยวเราคุยกันต่อในรถแล้วกันนะพี่ว่าจะเอายังไง
นันดวงประดาเป็นไงบ้างครับได้งานทำหรือเปล่า
โอ๊ยเอ็งอย่าเพิ่งถามเลยตอนนี้เลยต้น ข้าหิวข้าวจะเป็นลมอยู่แล้วรีบออกจากที่นี่เถอะไปไป มีอะไรนะดวง
กระเป๋าตังค์ของใครอ่ะ น่าจะเป็นของผู้โดยสารนะ
เฮ้ย ไหนลองเปิดดูสิ
โอ้โห
โอ้ย แบงค์พันเป็นปึกเลยเว้ย
เยอะขนาดนี้น่าจะห้าหกหมื่นเลยนะครับเนี่ย
จริงเหรอวะไอ้ต้นอย่างนี้เขารวยแล้วสิวะ จริงอย่างที่เอ็งว่าเลยนางดวงโชคเข้าข้างเราแล้วเหรอเว้ย
แต่มันไม่ใช่ของเรานะพี่
คนเขามีเงินขนาดนี้เขาไม่ลำบากเท่าเราหรอก ไอ้ต้นเอ็งค้างค่าบ้านอยู่สองเดือนไม่ใช่หรอเอาไปจ่ายเลยเรามีเงินจ่ายแล้วนะเว้ย อย่างน้อยเราก็สบายอีกหลายเดือนแหละ แต่ก่อนอื่นนะพาข้าไปหาของอร่อยๆกินก่อนไปเร็วขึ้นรถเร็ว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 สิ
ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ มีคนมาขอพบครับ
นี่ฉันมีเวลาพบใครที่ไหน และเตรียมรถหรือยังอ่ะฉันบอกแล้วไงจะรีบไปแจ้งความกระเป๋าสตางค์หายอ่ะ
ไม่ต้องแล้วครับคุณนาย กระเป๋าคุณนายอยู่นี่แหละครับ มันหล่นในรถผมอะครับ โชคดีนะครับที่ไม่มีผู้โดยสารเก็บได้แล้วเอาไปก่อน ของอยู่ครบไหมครับ
ครบ ไม่น่าเชื่อนะ ว่าบ้านเมืองเราสมัยนี้ยังมีคนซื่อสัตย์แบบเธออยู่
น้าผมเก็บได้แล้วบอกให้เอามาคืนนะครับ
เหรอ ขอบใจมากนะ เธอเป็นคนดีจริงๆอ่ะที่ไม่ฉวยโอกาสเอาเงินในกระเป๋าฉันไป ถือว่าเป็นสินน้ำใจจากฉันแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คือพวกเราน่ะอยากจะเอากระเป๋าตังค์มาคืนเจ้าของมากกว่า ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรอก
ครับ
งั้นก็ขอบใจมากนะ
งั้นพวกเราขอตัวลาเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะ
โอ้ยพวกแกนี่มัน
ปดา ปดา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 
เป็นอะไรอ่ะ
หางานทำทั้งวันคงเหนื่อยครับเห็นบอกว่าบ่นหิวข้าวอยู่จะเป็นลม ไม่คิดว่าจะเป็นจริงๆนะ
หางานทำอยู่เหรอ
อะไรนะคุณนายจะให้งานเราสองคนทำจริงๆเหรอ โอ้ยขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะโอ้ยนางฟ้าของคนจนแท้ๆเลย คุณนายช่วยต่อชีวิตเราสองคนจริงๆเลย
นี่เธอไม่ต้องดีใจขนาดนั้นก็ได้ฉันเห็นว่าเธอสองคนน่ะอยากได้งานส่วนฉันเองก็กำลังหาคนทำงานบ้านคนใหม่อยู่ และแม่บ้านคนเก่าเนี่ยมันเพิ่งหนีกลับบ้านนอกไป ฉันดูว่าเธอสองคนน่าจะเป็นคนซื่อสัตย์ไม่น่าจะใช่พวกลักเล็กขโมยน้อยก็เลยอยากจะช่วยเอาไว้ แต่บอกไว้ก่อนนะ อย่ามาออกลายร้ายทีหลังเพราะว่าฉันก็จะไม่เอาพวกเธอสองคนไว้เหมือนกันเข้าใจนะ
คุณนายไว้ใจเราสองคนได้ค่ะ เราไม่ใช่คนแบบนั้นดิฉันรับรองได้ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าคุณนายเพราะว่าฉันไม่ใช่พวกคุณหญิงคุณนายอะไรฉันเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย เรียกฉันว่าด็อกเตอร์เพ็ญพรเหมือนที่คนอื่นเรียกก็แล้วกัน
ค่ะด็อกเตอร์
ค่ะด็อกเตอร์
เดี๋ยวฉันจะพาไปดูที่พักนะ
ดวงไม่ได้งานแล้ว
เห็นไหมว่าฟ้ามีตา คนทำดีต้องได้ดีนะพี่
ใช่
นั่นใครอะคะแม่
ไอ้แท็กซี่แฟนเก่านางดาวมันน่ะสิ
พี่ต้น
ดาว
เตรม กล่องเนี้ยของพี่ต้นจ้ะ ส่วนกล่องใหญ่เนี่ยของแม่กับน้าดวง
อืม
ฝากพี่ต้นเอาไปให้แม่กับน้าดวงด้วยนะจ๊ะ
อืมอืม อะไรอะดาว โอ้ยหอมจังเลยอะอะไรอะดาว
ยำปลาแซลมอนจ้ะ มีเครื่องเทศแบบฝรั่งนิดหน่อยแล้วก็มีน้ำยำแบบไทยๆ
อืม เหรอ
รับรองว่าต้องรสชาติแซ่บถูกปากแม่กับน้าดวงแน่ แต่พี่ต้นเนี่ยไม่ทานเผ็ดทานไปอาจจะซีดซาดได้เพราะฉะนั้นน่ะเตรียมน้ำไว้ใกล้ๆนะจ๊ะ
เห็นดาวมีความสุขแบบเนี้ยพี่ก็ดีใจนะ คนที่เนี่ย เขาคงดีกับดาวมากเลยใช่ไหม
จ้ะ ทุกคนที่นี่เขาดีกับดาวกันทั้งนั้นแหละพี่ต้น ฝากพี่ต้นบอกแม่กับน้าดวงด้วยนะ ว่าดาวอยู่ที่เนี่ย สบายดีแล้วก็มีความสุขมาก แม่กับน้าดวงไม่ต้องเป็นห่วงดาวเลยนะจ๊ะ
<laughs> ได้สิเดี๋ยวพี่บอกให้ ไหนเอาของน้าดวงกับป้าดามาดูซิแหม
ดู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 นางเด็กนี่มันร้ายจริงๆเลยนะ แฟนไปเมืองนอกได้แป๊บเดียวนัดไอ้กุ้ยนี่มาอีกละ เมื่อคราวงานมั่นนะแม่ไล่ตะเพิดมันไปทีเนี่ยจึงแอบนัดกันมาอีก อืมกล้าจริงๆ คราวนี้เดี๋ยวแม่จะไปเรียกพวกไล่มาดูให้เห็นกับตาเลย
เดี๋ยวสิคะแม่ อย่าเพิ่งไปค่ะ
ทำไมอ่ะจะให้นางสกุลกานี่ไม่ได้ใจหรือยังไง
ใจเย็นก่อนสิคะแม่ ว่าดีจะใช้ไอ้กุยเนี่ยแหละค่ะให้เป็นประโยชน์ คราวนี้นะคะ อีนางกาจะได้กระเด็นออกจากบ้านไปแน่ๆ